เราก็เห็นแก่ตัวเกินไปดิฉันแค่รู้สึกว่าถ้าดิฉันยังอยู่อ่ะ ดิฉันก็เห็นแก่ตัวเกินไปวัดก็จะมาเดือดร้อนพระเณรรูปอื่นก็จะมาเดือดร้อนเพราะเราเพราะเราถูกเพ่งเล็ง โดยพระที่เป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ดิฉันก็เลยไม่อยู่ดีกว่า ไม่อยู่ไม่อยู่เพื่ออะไรไม่อยู่เพื่อจะยืนยันว่า มึงจะมึงสามารถที่จะ อะไรอ่ะมึงสามารถที่จะกดดันกูยังไงก็ได้นะ มึงสามารถจะใช้กฎ กฎบังคับกฎมติอะไรระเบียบอะไรบังคับไม่ให้กูพูดอะไรก็ได้ แต่ที่กูไม่พูดไม่ใช่เพราะว่า ใจกูไม่อยากพูดแต่มึงบังคับไม่ให้กูพูด มึงบังคับกูไม่ให้กูพูดฉะนั้นกูจะทำให้มึงดูว่า เมื่อกูอยู่ตรงนี้กูพูดไม่ได้กูจะไปอยู่ในจุดที่กูพูดได้ กูจะไปอยู่ในจุดที่กูพูดได้และกูจะไปอยู่ในจุดที่ และกูจะไปอยู่ในจุดที่ กูจะรู้สึกว่ามึงไม่ใช่เจ้านายกูมึงไม่ใช่เจ้านายกูค่ะและกูก็ไม่ได้เคารพมึง กูไม่ได้เคารพมึงค่ะ ไอ้ที่มึงบอกว่าไอ้ที่มึงพากูไปนั่งไต่สวนแล้วมึงจะบอกว่ายอมรับไหมจะปฏิบัติตามคำสั่งจะปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าคณะผู้ปกครอง สั่งเจ้าคณะผู้ปกครองกูเซ็นเพราะว่ากูถูกบังคับค่ะกูไม่ได้ยินยอมพร้อมใจที่จะเซ็น เพราะว่ากูไม่ได้รู้สึกว่าพวกมึงคือเจ้านายกู เออแค่นั้น กูไม่เคยมีความรู้สึกว่าพวกมึงคือพระที่กูอยากจะศรัทธาเคารพไม่เคย ดังนั้นกูจะไปอยู่ในจุดที่กูสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเคารพพวกมึงก็คือเป็นฆราวาสค่ะจบ จบเลิศเลิศเชิดใส่ เลิศเลิศเชิดใส่ค่ะ เรื่องของมึงค่ะใครจะศรัทธามึงเรียกมึงว่าเจ้าคุณนั่นเจ้าคุณนี่ก็เรื่องของมึงค่ะไปอยู่ไปบ้ายศบ้าศักดิ์กันเอาเองค่ะ แต่มึงไม่ใช่คนที่กูศรัทธาค่ะ ไม่ใช่คนที่กูศรัทธาค่ะไม่ใช่พระที่กูศรัทธาค่ะกูไม่ได้มองมึงเป็นพระด้วย จบ จบเลิศเชิดเชิดใส่มัน มึงจะมาปิดปากกูไม่ได้หรอก เลิศจบ <laughs> เลิศไหมเลิศเลิศจะตาย ทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาอันนี้มาฉีด เดี๋ยวจะมืดกว่านี้ค่อยมา เอาแม่กลับไปด้วยนะมืดแล้ว นั่งรถไป เหนื่อยทุกคนอืม ปล่อยอยู่แล้วไม่ได้พูดอะไรแต่พูดให้ฟังว่าเออเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้แหละไหนๆได้พูดเรื่องนี้แล้วก็พูดสักที แต่เรื่องนี้ไม่เคยลืมนะคะจะอยู่ในความทรงจำตลอด ใครกระทำสิ่งใดกับดิฉันไว้ดิฉันดิฉันไม่ลืมค่ะ แต่ดิฉันรอได้เพราะดิฉันเพิ่งสามสิบ ดิฉันเพิ่งสามสิบก็มึงก็ตายวันไหนกูส่งพวงหรีดให้มึงแน่นอน กูจะทำพวงหรีด มึงรอรับพวงหรีดจากกูได้เลยแพรรี่ไพวันอดีตพระมหาไพวันค่ะ คนอื่นเขาพวงหรีดสีขาวสีดำกูพวงหรีดสีชมพูค่ะแสดงความดีใจที่พระศาสนาหมดพระแบบมึงไปหนึ่งรูป รอเลยรอรับพวงหรีดสีชมพูจากกูได้เลยกูพูดจริงด้วยทุกคนทุกคนรอดูได้ถ้าวันนั้นมาถึงดิฉันส่งพวงหรีดสีชมพูไปให้ใครนั่นแหละคืออีตัวต้นเรื่องค่ะ เดี๋ยวเจอพวงหรีดสีชมพู
ไปกลับบ้าน
มึงเจอพวงหรีดสีชมพูกูแน่
ไปเอาญาติไหนมา
ไป อยากดูตัวต้นเรื่องพูดไม่ได้ค่ะ ไปสืบเอาเอง ตัวต้นเรื่องมันมีเยอะ ตัวต้นเรื่องมันมีเยอะ สีแดงเออสีแดง <laughs> สีชมพูดีกว่าหวานแหวว เอาพวงหรีดสีชมพูดีกว่าหวานแหวว พวงหรีดสีชมพูดีกว่าค่ะหวานแหวว หวานแหววไปเลย อย่าเพิ่งตายนะคะนี่แค่เริ่มต้น <laughs> อย่าเพิ่งตายนะคะนี่แค่เริ่มต้น เฮ้ย ไปไปไป เฮ้ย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  ไปไปไป ไปเร็วเร็วเร็ว ไปเฮ้ย ไปดิ ไปเร็วเร็ว ทุกคนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะแป๊บหนึ่ง ขับรถอยู่